ไม่มีใครก็เชื่อเรานะว่าสิบห้าวันมันแทบจะไม่มีเพลี้ยเลยตอนนี้
แต่ว่า
เราใช้ชุดแรกเนาะชุดแรกก็ดีเลย
อ่า
ชุดแรกก็ดีเลย
อ่า
ใช่
ที่เห็นผลนี่คือเห็นผลยังไงมั่ง
ประหยัดยาครึ่งเดือนฉีดทิ้ง
ไหนเรื่อง
ขอเคล็ดลับในการทำให้ใบทุเรียนใบใหญ่ใบหนา
เคล็ดลับง่ายๆคือ
ครับ
ซื้อแมกม่าลาวามาฉีด
ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ผสมกับยาฆ่าแมลงและยาอื่นๆเล็กน้อยเท่านั้นเอง
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมยุทธเลิศธัญญา
ครับพี่ผู้หญิงชื่ออะไรฮะ
กาญจนาเจนกิการกระแจะ
พี่กาญจนา อยู่ตำบลกระแจอำเภอ
นายอาม
อำเภอ
นายอามจันทบุรีนะครับผม
เอาแมกม่ากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ดีได้ผลเห็นผลดีเนี่ยแมลงไม่ค่อยมี
อ่า แมลงไม่ค่อยมีที่เห็นผลนี่คือเห็นผลยังไงมั่ง
อืม ก็ประหยัดยา
ประหยัดยาด้วยเหรอ เมื่อก่อนใช้เรื่อยๆครึ่งเดือนฉีดครั้งหนึ่ง
ครึ่งเดือนฉีดทิ้ง อืม
แล้วเมื่อก่อนนี่ล่ะ
ก่อนเจ็ดวัน
ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้แมกม่าลาวาที่เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ใช่
ทำไมฉีดบ่อยจังอ่ะ
ผมเอาไม่อยู่
เหรอ แล้วไอ้มีตัวไหนที่มันมากวนเนี่ย
เพลี้ยจักจั่นมันจะทำให้ใบบิดหรือใบร่วง
เป็นจักจั่นอย่างเดียว
มีไรเพลี้ยเนี่ยแต่บอกไม่ถูก <laughs> มันแทบจะไม่มีเพลี้ยเลยตอนนี้
เหรอ แล้วฉีดแมกม่ากับลาวาใช้เวลานานไหมกว่ามันจะเพลี้ยจะหนีนี่
ไม่นาน
เราเราใช้ชุดแรกเนาะชุดแรกก็ดีเลย
อ่า
ชุดแรกก็ดีเลย
อ่า
ใช่
ดีเลยนี่คือ
ใบใหญ่ใบกลางเที่ยไม่มา
ใบใหญ่ใบกลางเพลี้ยไม่เพลี้ยไม่กินเลยเหรอ
ไม่กิน
ก่อน
จุดเนี่ยมันมีมันนิดๆคือว่า ฝนมันตกบ่อยไงก็สิบห้าวันถึงจะเอาทิ้ง
ตอนนี้นะทุกวันนี้นะ
อ่ะ
ใช่
ประหยัดคือประหยัด
แล้วเมื่อก่อนทำไมมันต้องฉีดบ่อยจังอะทำไมมันฉีดไม่ตาย
ก็มันเอาไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
มันเอาไม่อยู่ใช่ ก็ไม่รู้มันเป็นแต่ว่าอะไร
ก็ยาฆ่าแมลงก็ฉีดอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อก่อน
อ่าฉีดปกติ
เหรอ
อืม
แต่เราไม่ได้ใส่แมกม่าลาวามันก็เอาไม่อยู่อ่ะ
อืม
เหรอ
ตอนนี้มาใช้แมกม่าลาวามันเอาอยู่
เหรอ
ใช่
อ๋อคือฉีดแต่ยาอย่างเดียวเนี่ย
ใช่
เอาไม่ค่อยอยู่
ไม่ไม่อยู่
เหรอ
ยาจับใบอย่างอื่นเราก็ใส่
เหรอ
แต่มันเอาไม่อยู่
ก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
แล้วพอมาผสมกับแมกม่าลาวานี่
ใบเห็นผลคือ เพลี้ยไม่มาแล้วก็ใบใหญ่ใบกลางใบหนา
ใบใหญ่ใบกลางใบหนา
ใช่
เพลี้ยไม่กวน
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยกวนจนรำคาญว่ากันเถอะ
ใช่แล้วใบใบจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม มันจะมียุด
ใบก็ไม่ใหญ่ด้วยเหรอ
มียุดต้นนะเดี๋ยวเพลี้ยกินยอดหมดเลยตอนนี้เริ่มดีแล้ว
เหรอ
อืม
ดีใบเต็มเลย
เหรอ
เออ
จากเป็นเป็นก้านธูปอะนะ
อ่า
ใช่ใช่เมื่อเมื่อปีที่แล้วใบตอนนี้ก็ใบไม่ดีเนาะ เนี่ยมาดีหมดเลยเนี่ยปีที่แล้วอ่ะตอนนี้ใบก็ไม่สวย
เหรอ
ครับ
แต่มาปีนี้ใช้แมกม่าลาวาใบสวยขึ้น
อุ๊ย
ครับ
ใบสวยหมดเนี่ยใช่
ไม่น่าเชื่อนะ
มันจะงองแงงงองแงงเนาะไม่งามเหมือนต้นอื่นเขาไง
อ๋อครับ
เออแล้วพอมาใช้เนี่ยเห็นไหมใบขึ้นทันทีเลยเนี่ย
ถ้าเทียบกับต้นอื่นก็เริ่มใกล้เคียงแล้วนะ
ใช่ใช่มันใกล้เคียงหมดเลย
ใช่ต้นข้างหลังนี่โอ้โห
มีจนเนี่ยโตมโตมก็หมดเลย
เนี่ยพี่
ไหนต้นไหนที่โทรมกับเพื่อน
เนี่ยจากต้นเนี่ยที่ว่าเป็นน่ะแล้วใบเต็มเลยเนี่ย
ต้นนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่ ใบเขียวใบเต็มแล้วเนี่ย
อ๋อมีรอยของก้านธูปเหลืออยู่นะ
ใช่
นี่แล้วต้นที่ว่าเป็นก้านธูป
เออนี่แหละ
ไม่เห็นมีอาการเท่าไหร่เลย
โอ้ยตอนนั้นยิงคนนี้
มันมันเหลืองกว่านี้อีก
เหรอ
ของเก่ายังเหลือเนี่ย
โอ้ อันนี้ กิ่งที่เป็นก้านธูปหักอย่างนี้เลยเนาะ โอ้แสดงว่าฟื้นจริงๆ
ฟื้นฟื้นยอมรับเลยว่าฟื้นเยอะ
ดูเหมือน ดูใบเหมือนปกติเลยนะตอนนี้ ใบก็ใหญ่หนามากเลย
ไปเรื่องปกติ
ฤดูกาลหน้าทันเพื่อนแน่นอน
ใช่
โอ้นี้ อันเดิมที่เป็นก้านธูป จับก็หักเลย
นะเอามาปลูกใหม่ปีเดียวนะ สุดหัวยันมือ
โอ้ต้นนั้นละปีเดียวเหรอฮะ
ปีเดียว
ฉีดแมกม่าลาวาไปด้วยเลยด้วยกันเลย
ใช่
โอ้โห ต้น ก็เริ่มสูงเม็ดครึ่งแล้วนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นก้านธูปนั่นนี่
ใช่
ฟื้นคืน
โอ้ยตอนนั้นน่ะเนาะที่ยังไม่ได้ใช่อ่ะพี่
มะละกอมันเข้าไป
มันจะเหลือง
ยันโคนไง
รากมะละกอเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนปลูกมะละกอหมดเลยไง
ฉีดครั้งแรกเห็นผลเลยไหมหรือว่าใช้เวลานาน
มันก็เริ่มเห็นผลมา
เออ
ตั้งที่แรกแล้ว
เหรอ
ใช่แต่ว่า
พอตอนหลังๆเลย ลองขยับเวลาขึ้นมาอีกขยับวัน ให้มันห่างมาอีกไง
อ๋อจากจากเมื่อก่อนนี่เจ็ดวันฉีด
ครับ อ่านี่ ไม่มีใครก็เชื่อเรานะว่าสิบห้าวัน
แต่ว่า สิบห้าวันเนี่ย
อ่า
แล้วก็ใบสวยใบดำขนาดนี้นะ
อ่า
ใช่
อุ้ย
ปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ
เอ้าเหรอ
อ่า
ใช่
เมื่อก่อนนี่ใส่บ่อยแล้วปุ๋ย
คือว่าเพราะนั้นเราก็ต้องใส่บ่อยเนาะ
อ่า
อันนี้ก็คือว่าพอพอได้ประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบวันเนี่ยถึงจะใส่
อืมแต่ตอนนี้ก็ไม่ใส่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ ใช่
มันจะตายบ่อยตอนมีลูกเท่านั้นเนี่ย
เออ
ทุเรียนกี่ปีครับผมนี่
หกปี
ถ้าเปรียบเทียบไม่ใช้แมกมากับลาวาฉีดแต่ยาฆ่าแมลงอันไหนเปลืองกว่ากัน
ฉีดยาฆ่าแมลง เพราะว่าเจ็ดวันเราเราต้องเอาทิ้งอ่ะ
เอ้าเขาบอกว่าใช้แมกมามันก็เปลืองน่ะสิเขาว่า
อ่าของเปลืองเรามันย่นเวย่นยะละระยะเวลาได้อะ
คือมันฉีดห่าง
ฉีดห่าง
มันก็เลยไม่เปลือง
อ่ามันประหยัดยาตัวอื่นด้วย
เมื่อก่อนใส่เยอะเลยยา
มันก็ใส่เหมือนกันนั่นแหละแต่ที่พอเพิ่มแมกมาก็เล่าว่าเข้าไปมันประหยัดมัน เราขยับวันขึ้นไปได้อีก
เลื่อนระยะเวลาจากเจ็ดวันเป็นสิบห้าวันเท่ากับถ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนี่ประมาณสิบห้าวันนี้ต้องฉีดสองครั้ง
สองครั้ง
แต่ตอนนี้ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
มันก็เลยประหยัด
อ่ะ
ประหยัดยาตรงนี้คือตรงไม่ฉีดบ่อย
คือถึงมันจะมีราคาแพงหน่อยก็จริงแต่ว่าเราเอาสองสองครั้งมารวมกันก็เป็นครั้งเดียว
ครับ ใช่
อ่ะ
เอาสมมติว่าเดือนหนึ่งไม่ใช้แมกม่าฉีดสี่ครั้งกับฉีดสองครั้งเนาะ
อ่า
ฉีดสี่มันเปลืองกว่าอยู่แล้ว
สีเปลืองฟ้า <laughs> เปลืองแรงงาน
เออเดี๋ยวไม่คิดค่าน้ำมันค่าแรงงานอีก
อ่า
แล้วความความอุดมสมบูรณ์อ่ะมันผิดกันเนาะ
แล้วเป็นยังไงครับ
เนี่ยเมื่อปีที่แล้วใบไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อ่าใบแถวเนี้ย
ใช่
เหรอ
ปีนี้ พอพอตัดลูกเนี่ยพอตัดลูกก็เริ่มฉีด
อืม
ใบใหญ่ใบเขียวใบหนา
อืมใบใหญ่ไปเคี้ยวไปหนาเลย
ใช่
เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้
ไม่ไม่ถึงขนาดนี้แต่ก็ยังงามแต่ไม่ถึงขนาดนี้
อืม
เออปีนี้ใบสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
โอ้ย
เออ
แต่ปุ๋ยก็ใส่น้อยประทับใจตรงนี้แล้วด้วยเนี่ย
อ่า
ใช่ปุ๋ยใส่น้อยใส่ห่างเพราะว่าใบเราได้ไง
ใส่ห่าง อืม
เออใบเราได้เราก็ไม่ต้องไปกังวลเท่าไหร่ใช่คนผ่านไปผ่านมาก็บอกว่าทำไมใบสวย
ใช่
ครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ต้นไม่มีน้ำเยิ้มออกแล้ว
แต่ก่อนเหมือนเป็นพวกไฟท็อปเหรอฮะ
อ่า
ใช่
อ๋อ
เมื่อก่อนเราจะต้องเอายาเชื้อราตามขีดตามสีเยิ้มเยิ้มออก
ปลาตาม
ครับ
อืม
ต้นเลย
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่มีเลย
เชื้อราก็ไม่มี
อ่า
ถ้าต่างก่อนเรายังต้องใช้ยาแบบยาคุมไข่นะ
กูแพงนะตัวนั้นอ่ะ
ใช่ยาคุมไข่แพงนะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ใช้ยาคุมไข่มันจะเอาเพี้ยไม่อยู่
อืม
เราต้องใส่ยาคุมไข่ไปด้วย
ครับ
เมื่อก่อนเจ็ดวันน่ะผีเสื้อบินว่อนหมดแล้ว
นี่เหรอตอนนี้
<laughs> อันนี้ฉีดแต่ไม่มีบินนะ
ไม่มีเลย
อ่า
แล้วยาคุมไข่ไม่ต้องใช้
แต่คุมไข่ไม่ต้องใช้เลย
เพราะว่าถ้าเราเอาเพี้ยมาอยู่ปุ๊บเนี่ยใบมันยังใบมันใบมันยังงอเนี่ยเราต้องใช้ยาคุมไข่
ครับ
เออบวกไปด้วย แต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยเชื่อ
อืม โอ้ยประหยัดตัวคุณประหยัดเยอะนะตัวนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ประหยัดที่นี่ประหยัดเยอะ
อ่า
เพราะตัวคุมไข่ราคาแพงมาก
เออแพงขวดนิดเดียวเนาะ
ใช่
เออ
และขวดลิตรก็ราคาพันกว่า
ใช่ยาคุมไข่จะแพง
อืมประทับใจไหมแมกม่าลาวาเนี่ย
ประทับใจ
แล้ววันนี้ซื้อมากี่ลังวันนี้เนี่ย
วันนี้สั่งมาหนึ่งลัง
สั่งมาอีกหนึ่งลัง
จ้ะ
แสดงว่าประทับใจจริงๆนะ
ใช่ แต่ว่าของเขาดีจริง
อืม
ยอมรับ
ดีในส่วนไหนมั่งที่พี่พอว่าดีไหม
ดีก็คือว่าใบเขียวใบเข้มใบนาเนาะ
อืม
แล้วก็ฉีดไปแล้วเพลี้ยไม่มากวน
ยังไม่มากวนเลย
ใช่แล้วคือว่าเราประหยัดต้นทุนได้เยอะ
เมื่อก่อน ประหยัดต้นทุนด้วย
เออ
เพราะว่าไม่ต้องฉีดบ่อย
ใช่ไม่ต้องฉีดบ่อยแล้วปุ๋ยแล้วใบเขียวใบนาเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายก็ว่าปุ๋ย จะต้องใส่เยอะ
อืม
ต้อง
ปุ๋ยใส่เยอะก็ไม่ดี
เออ
นี่ถือว่าประหยัดแล้วนะอย่างเงี้ยถ้าคนคำนวณออกแบบนี้ประหยัดแล้วนะ
อ่า อ่า
ใช่
คือหนึ่งไม่ฉีดบ่อย
อ่า
พอไม่ฉีดบ่อยไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองยาฆ่าแมลงบ่อย
อ่า
เราก็ไม่ต้อง
เปลืองแรงงานด้วย
เราก็ไม่เปลืองแรงงานด้วยนะ
ใช่
คนคนฉีดยาบางครั้งก็เหนื่อย
อืม
เออ
เราเจอยาบ่อยๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่
อืม
ประหยัดค่ายานี่ลงประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยถ้าเจ็ดวันฉีดกับสิบห้าวันฉีดเนี่ย
มันก็ประหยัดนะเออใช่ต่อต่อครั้งอ่ะมันก็ต้องตกถึงสองพัน
มันก็เกือบเกือบเนี้ย
ครับ
สองพันนะ
ครับ
ที่เราซื้อยาฆ่าแมลงฮอร์โมนอะไรเนี่ย
ครับ
เออแปดวันเราฉีดเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ต้องตกถึงสี่พันแหละ
อืม
เออสองครั้งอ่ะ
ใช่แต่พอมาใช้ตัวนี้ผสม
ใช่ใช่ตัวนี้ซื้อตัวนี้เนาะแล้วก็ไปไปบวกยาบางอย่างก็แค่อะไรเนี่ย คิดแล้วก็แค่พันป่าสองพันรวมกันหมดอ่ะ
เอ้า
อืม
มันก็ถูกลงกันสิ
ใช่ถูกลง
จากสี่พันเหลือประมาณสองพันเหรอ
เออประมาณสองพัน
ต่อรอบฉีด
ต่อรอบฉีด
เพราะว่าเพราะว่าเราหายไปรอบหนึ่งเลยนะ
ใช่
เออ
อืม
ก็เนี่ยเพราะว่าซื้อยาเราไปซื้อยาฆ่าแมลงเนาะ
ครับ
แล้วก็ฮอร์โมนบางตัวมาเนี่ย
ครับ
ครับ
บางทีก็พันฝ่า
อือฮึ
เออพันฝ่าแล้ว แล้วเรามาบวกตัวนี้อีกสองตัวเนี่ย
ครับ
ใช่ก็อยู่ประมาณสองพัน
สองพันเหมือนเดิมต่อรอบ
เออ ใช่
อืมก็ถือว่าโอเคนะประหยัดลงไปรอบละเอาง่ายๆเดือนหนึ่งประหยัดตั้งสี่พันนะ
อ่า
ใช่ จริง
จากแทนที่จะเสียสี่พัน
แล้วแล้วมาซื้อยางยกลังถูกกว่าเดิม
เดี๋ยวกำลังถูกอีก
ดีกว่าดีกว่าซื้อทีสามขวด
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
เขามีโปรโมชั่นให้ช่วงนี้
ครับ
ใช่
อืม
ยังถามเขาเลยว่าถูกกว่าเนี่ยมีไหม
<laughs>
ของเมื่อก่อนพี่เอาชุดสามพันเจ็ด
ใช่ใช่ใช่ที่ว่าสามขวดอ่ะ
เออ
ครับซื้อมาตั้งสองชุดเลยนะ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็เลยยกลังเลย
ใช่
ซื้อรอบหนึ่งรอบสองแล้วรอบที่สามนี้ตัดสินใจซื้อยกลังนี้มันพิเศษตรงไหนฮะ
หนึ่งเพลี้ยไม่มารบกวน
ครับ
ใบทุเรียนเรา ต้นทุเรียนใบทุเรียนงามใบเขียวใบหนาใบใหญ่
ครับ แค่นี้ก็ก็เพียงพอให้ต้นทุเรียนมีผลผลิตติดดอกติดผลสมบูรณ์
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่กาญจนาและพี่ยุทธมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ